ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Camp ค่ายหรรษา แคมป์ที่จะพาน้องๆไปตะลุยเล่น เรียนรู้เพื่ออยู่อย่างปลอดภัย ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากฝีพายมือดีจาก The Camp ได้ไปเรียนรู้การพายเรือคายัก รวมถึงวิชาการเอาตัวรอดให้ปลอดภัยไปแล้ว ตกน้ำกันไปแล้ว กู้เรือกันไปแล้ว เรียนรู้กันไป มาตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทาง แต่ดันมาเจอสะพานเตี้ยๆพาดขวางกลางแม่น้ำในช่วงน้ำ แล้วตกลงจะรอดไหมเนี่ยตายแล้ว
น้ำแรงน้ำแรงไอ้ช่วย น้ำแรงน้ำแรง อุ้ย อุ้ยเบาเครื่องพี่เบาเครื่องดับเครื่องเลย เดี๋ยวเช็คก่อนเดี๋ยวเช็คก่อนเดี๋ยวเช็คก่อนให้พี่ก่อน
ถ้าขึ้นมันจะยิ่งลอยนะ แล้วกดว่างกดว่างกดเกียร์ว่างกดเกียร์ว่างไว้ ปล่อยปล่อยปล่อย ไป ไป
เฉียดด้วยเครื่อง
ปลอดภัยสุด
โอ้
คุณสุภจรคะ
ได้อยู่สามสะพานไป
อย่างนี้ต้องอีกกี่เจออีกกี่สะพานนะคะ สองสะพาน
หนึ่งเล็กสองเลยอ่ะ เล็กสองสะพานสะพานมันจะสูงนี่
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ รอดได้ไม่มีปัญหา งานนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณงามๆ พี่ๆ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดชัยนาทที่คอยดูแลความปลอดภัยพวกเรานะครับ กราบงามๆเลยจ้า
ไปนอนไปนอนหยุดเลยนอนลากขาขา ลาก คนไหม
ตื่นเต้นครับด้วยความรู้สึกแบบมืดฮะ แล้วมันจะแบบรู้สึกตื่นเต้นครับกับการรอดฮะ เพราะผมกลัวเสียวมันโดนหัว
เดี๋ยวหัว
สุดแล้วดูนอนสุดแล้ว
นอนเอเตอร์เยี่ยมเลย
เขา
<laughs>
ตอนที่เห็นสะพานก็รู้สึกหวาดเสียวครับเพราะว่ามันดูเตี้ยพอได้รอดจริงตอนรอดครับก็เสียวอยู่ครับแต่พอรอดมาก็หายเสียวเลยครับเพราะว่า รู้สึกว่ามันไม่ยากเหมือนที่คิดครับ
เรื่องของสายน้ำท่าจีนก็ได้รู้ว่า ที่จริงแล้วมันมีต้นน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาครับชุมชนแถวนี้เขาก็ส่วนใหญ่ครับก็ตั้งบ้าน สร้างบ้านเรือนอยู่บริเวณริมน้ำครับแล้วก็ทำอาชีพส่วนใหญ่เกี่ยวกับน้ำด้วยครับ
ผมไม่ค่อยได้ออกต่างจังหวัดบ่อยครับ แล้วครั้งนี้ได้ออกมาพายเรือดูวิวฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็รู้สึกสนุกมากครับ นกสีแปลกๆที่ไม่มีในกรุงเทพอะครับ เห็นเยอะมากเลยครับ
นี่ยังไม่ถึงเศษ1/4ของเส้นทางทั้งหมดที่น้องๆต้องเจอ เห็นแบบนี้แล้วจบภารกิจวันแรกเวลา 5 ชั่วโมงนิดๆค่ะ
ตะคริวกินตลอดเวลาแล้วก็แบบ มีอาการเหนื่อยด้วยเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายอย่างปั่นจักรยานเราจะใช้กล้ามเนื้อส่วนขาแต่ว่าการพายเรือเราจะใช้กล้ามเนื้อส่วนแขนแล้วก็หน้าอกค่ะ มันก็เลยทำให้แบบเราซ้อมไม่พอด้วยค่ะ
ตรงนี้ปวดนิดนึงค่ะ เวลาพายมันก็เลยเจ็บนิดนึง แล้วมันก็จะเหนื่อยๆแล้วผมก็ต้องพักแล้วค่อยพายแล้วค่อยพัก
ที่เห็นออกกำลังกายกันวอร์มร่างกายขนาดนี้ เพราะว่าหลายคนเริ่มมีอาการปวดแขนปวดไหล่จากการพายเรือมาเมื่อวาน หลายคนไม่คิดนะครับว่าการพายเรือคายักอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะใช้พละกำลังเยอะขนาดนี้
รวมไปถึงเราสองคนด้วยใช่ไหมคะพี่เต้
ไม่ได้โม้
ที่เหลือดูท่าทางซึมเศร้าแล้วเกินเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย
รอด
นะ
รอด สบายวันนี้
สบาย สบายคือ
สบายแบบนอนกลับไปนอนหลับสบายเลย
เหรอ
สำหรับเส้นทางวันที่ 2 นั้นเริ่มต้นจากอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทจุดหมายปลายทางที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีรวมระยะทางประมาณ20กว่ากิโลเมตรไหวไหมเนาะ
ปะโทพี่อุ๋ยจะกลัวอะไรพวกเรามีพี่เต้อยู่ทั้งคนเลยลุยลุยลุย
ปกติเป็นปลาอะไรอะคะ ปกติได้เป็นปลาอะไรอะคะ สวาย
สวาย
พายไม่เท่าไหร่ค่ะไม่ถึง10 นาทีได้ไหมพี่เต้ ฝนตก ตอนแรกคิดว่าอากาศดีนะ
นั่นไง
เป็นไงเปียก
เมื่อวานไม่เจอฝนเลยนะ
เมื่อวานเราใช่ เป็นยังไงน้องๆไหวอยู่นะ
ไหวค่ะ
ฝนตกสู้นะ
สู้ค่ะ
ขี่จักรยานในฝนกับพายเรือในฝนไหนยากกัน
พายเรือในฝนยากกว่า
มันยากกว่ายังไงลูก
มันเหนื่อย
มันเหนื่อยกว่ายังไงอะกับต้นกล้า
มันเหนื่อยกว่าครับ
เหนื่อยกว่า
เรียกว่าโชคดีแจ็คพอตแตกที่เราจริงๆอ่ะพี่เต้เพราะว่า ฝนตก ไม่ถึง5 นาทีพายแป๊บเดียวฝนตกแล้ว ฝนตกมากๆเลยค่ะตอนนี้ตอนแรกก็คิดว่าจะปล่อยๆนะคะ แต่สักพักเนี่ยเม็ดเริ่มหนาขึ้นเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆไปดูว่าน้องๆจะไหวไหมหรือว่าจะถอนตัวหรือว่าจะหยุดพักก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีค่ะ
ระหว่างที่น้องๆพายเรือนะคะ ก็ได้รับความสนใจจากชาวบ้าน หลายคนตื่นเต้นค่ะ โบกไม้โบกมือให้กำลังใจ ที่ได้รู้ว่าน้องๆพายเรือจากต้นแม่น้ำท่าจีน และมีจุดหมายปลายทางใกล้บริเวณปากอ่าว จังหวัดสมุทรสาคร งานนี้น้องๆก็เลยถือโอกาสโปรโมทรายการ The Camp และช่อง ALTV ไปด้วย
อย่าลืมติดตามช่อง 4 นะครับ ALTV ตอน 4 โมงครึ่งถึง 5 โมง วันเสาร์อาทิตย์ครับ
ALTV นะครับ รายการ The Camp ค่ายหรรษาครับ
เอามุ้งมาทำไมอ่ะ อ๋อเหรอ
ได้เยอะไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ สวิง อ๋อ อุ๋ยนึกว่ายอ
สวัสดีครับฝากติดตามรายการด้วยนะลุง ช่อง4นะครับ ช่อง ALTV ครับผม
เกือบแล้ว เกือบเข้ากอผักตบไปหาปลาตะเพียนกับเขาแล้ว
ถือว่าโชคดีนะคะ เพราะว่านอกจากอากาศจะดีแล้ว เราและน้องๆยังได้เห็นวิถีชีวิตริมฝั่งแม่น้ำท่าจีนอีกด้วย
รู้สึกว่าคนต่างจังหวัดเป็นกันเองมากเลยครับ ก็คือถ้าเกิดเราทักทายเขาเขาก็ทักทายเรากลับแล้วก็มีการพูดคุยระหว่างสองแม่น้ำสองฝั่งแม่น้ำเห็นวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดครับ
นกยักษ์ นกยักษ์
ไปล่องซ้ายนะลูก ซ้ายซ้าย ขอบคุณนะคะ
โอเคผูกเรือทุกคนผูกเรือลูก
ใช้แรงพายเรือฝ่าแดดฝ่าลมฝ่าฝนกันไปสักพักใหญ่ๆหลายคนเริ่มหมดแรงทีมงานเห็นอกเห็นใจก็เลยช่วยผ่อนแรงนิดหน่อยยอมให้ผูกเรือถือโอกาสให้น้องๆได้พักกัน
ก็เชือกผูกครับใช้เป็นเงื่อน figure eight ครับ
นี่คือได้วิชาจาก
วิชาจากแคมป์ซิล แล้วก็แคมป์300ยอด
โอ้โห
figure eight ใช่ไหม
ครับผม
นี่
เลข8ครับแล้วเราก็สอดอันนี้เข้าไป จากนั้นนะครับเราก็ร้อยตามเลยครับ ร้อยตามเชือก
แน่นไม่หลุดปลอดภัย
แน่นไม่หลุดปลอดภัยครับ
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา
เป็นไงพี่เต้
นะฮะ
เป็นยังไงบ้าง
ดู speed ในการพายครับ
เพลินไหมคะวิว
ครับเพลิน
ชอบที่สุดคืออะไรพอได้มาลองแบบ
การได้ล่องน้ำ อากาศดีลมเย็นไม่ต้องพายเองและที่สำคัญคือมีคนจ้างเรามาทำทั้งหมดนี้ด้วยพี่อุ๋ย
เดี๋ยววันนี้เราจะผัดโค้ด เขาบอก อาม่าเกเตอร์บอกว่าเมื่อ 60 ปีก่อนนะครับที่ก่อนที่อาม่าจะย้ายไปบ้านปัจจุบัน อาม่าเนี่ยอยู่ท่าจีนตลอดเลยครับขายของในท่าจีนขับเรือแบบเป็นก้อยวารีเลยครับ แล้วข้างๆเนี่ยอาม่าบอกว่าแล้วก็มีวันหนึ่งอาม่าขับเรือมาแล้วตรงเนี้ยครับข้างๆเขามีน้ำวนแล้วเรือข้างหน้าอาม่าเขาล่ม อาม่าเขาก็เลยกลัวเขาก็เลยย้ายไปบ้าน
ก็คือวิถีชีวิตของคนที่นี่เนี่ยก็จะผูกพันกับสายน้ำเนาะพี่เต้เนาะ
ใช่ครับ
ที่เราเห็นทั้งมีเพาะเห็ดปลูกผักเลี้ยงสัตว์ก็มี แล้วก็ประมงน้ำจืด แล้วก็ปลาส่วนใหญ่เนี่ยก็ที่ถามก็คือจะเป็นปลาสวายกับปลาตะเพียน
ใช่ครับ
เราเห็นทั้งนกกระยางแล้วก็นกกระเต็นเนาะที่เป็นแบบเป็นสีน้ำเงินตัดกับสีส้มอะไรอย่างเงี้ย
ขณะที่ลากเรือกันอยู่เอาน้องต้นกล้าไปอยู่ในน้ำซะแล้วแต่ดันมีปัญหาการขึ้นโชกุนเห็นท่าไม่ดีลงไปช่วยเพื่อนเลยครับเนี่ย ลากได้ไม่ถึง 5 นาที ต้นกล้าหัวขบวนก็ตะโกนบอกเรือลากให้หยุดเรือนิ่งๆ 30 นาที งานเข้าครับ ทีมงานก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะอีท่าไหนยังไงถึงหยุดเรือต้อง 30 นาที จับใจความได้ว่าโปรดิวเซอร์ของเราคือพี่กุ้งนั้นวอมาบอกพี่เต้ซึ่งอยู่ท้ายขบวน บอกว่าเราจะลากกันไปอีก 30 นาที ส่งต่อข้อความจากหลังขึ้นหน้าส่งไปส่งมาจากเราจะลากเรือแบบนี้อีก 30 นาทีไปไงมาไงมาสั่งให้หัวเรือหยุด 30 นาทีนิ่งๆ โอ้โห งงในงงเลยนะเนี่ย แล้วตกลงข้อความมันไปเพี้ยนที่น้องคนไหนนะครับเนี่ย
เรือ ใครไหนใครส่งสารผิดที่พี่อุ๋ยบอกว่าเรือจะผูกอย่างเงี้ย30 นาทีใครส่งสารว่าเรือจะหยุดอย่างนี้30 นาทีเกเตอร์
ผมว่าหน้าเพราะผมพูดตามที่พี่อุ๋ยบอก ผมก็พูดตามที่เกเตอร์บอกครับ ว่าข้างหน้าแหละ
เรื่องแรกยังไม่ทันจาง ต้นกล้าของเราก็มีเรื่องให้ทีมงานได้อมยิ้มอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ท่าทางจะเหนื่อยจริง
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้
หลังพักเหนื่อยทีมงานพาน้องๆพักจอดเรือที่วัดท่ากฤษณาอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทที่นี่นะคะมีพิพิธภัณฑ์เรือโบราณที่น่าสนใจไม่น้อยเลย
ที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา
ไม่ใช่
นี่เรือยาวต่อครับผม
ใช่เหรอ
ครับ
ไว้สำหรับให้พระออกบิณฑบาต คือแบบไม้โบราณมากๆเลยนะพี่เนย
ใช่ครับ
เรือคายักคือเขาออกแบบมาเพื่อให้มันไม่จมคำว่าคายักแปลว่าอะไร
ค่ะยักษ์
คายักมันเป็นภาษา Greenlandish เป็นภาษาชาวกรีนแลนด์แปลว่าผิวน้ำ
ยักษ์
ฮะ คายักขอบคุณมากไม่มันแปลว่าผิวน้ำคือว่าแบบพาผิวๆไม่ต้องลงไปลึกมากมายฮะ แล้วเขาออกแบบมาเพื่อให้มันไม่จม
พวกเราคือกองทัพหัวใจไฟดี
เหมือนต้นมะพร้าวอ่ะ
อีโม่ง
เรืออีโปงทำจากไม้ต้นตาลโดยนำโคนต้น มาผ่าออกเป็นสองซีกแล้วก็ใช้แกลบสุมไส้จนเหลือแต่เปลือกนอกแล้วก็เลื่อยกระดานโอ้
เนี่ย เฉียบ
อันนี้ไม้ทำจากต้นตาลคือแค่เอาโคนต้นตาลมาตัดออกเป็นสองซีก
ครับ
อ่ะฮะแล้วก็ใช้แกลบ สุมจนเหลือแต่โครงด้านนอกแล้วเขาก็ใส่ไม้โอ้ นี่เป็นภูมิปัญญาของคนไทยเลยนะ
หลังเดินพิพิธภัณฑ์เรือโบราณ ทราบมานะครับว่าที่อำเภอหันคา มีตลาดเก่าอายุประมาณ 100 ปี พอได้ยินตัวเลขน้องๆก็อยากสัมผัส น้องเสนอ ทีมงานก็สนองประสบการณ์นอกห้องเรียนไร้ขีดจำกัดอย่างแน่นอน
หวานหวาน
อร่อยแจ็คหน่อยทองหยิบอร่อยมากเลยครับ
อันนี้ทองหยิบครับผม
คุณยายเฉลานี่คือเป็นเจ้าของตลาดทายาทรุ่นที่ 3 แล้วพี่อุ๋ย
โชคดีคูณร้อยค่ะ เพราะทันทีที่มาถึงน้องๆก็พบกับคุณป้าเฉลาทายาทรุ่นที่ 3 ของตลาด
ที่เดิมตรงนี้ก่อนเป็นตลาดเขาเป็นอะไรมาก่อน
เป็นห้องแถว
เอาเป็นห้องแถว
หันหน้าชนกันทางโน้น ตอนหลัง
จากห้องแถวไหมคะ
เนี่ยเป็นห้องแถวอย่างเงี้ย
เด็กเด็กจะไม่รู้
เนี่ยเป็นห้องแถวเนี่ย
ห้องแถวห้องแถวเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยเป็นติด
แต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นเป็นประตูไม้แบบตรงนู้น
ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณยาย
ใช่ค่ะ
จะเป็นประตูไม้ต่อกันชั้นเดียว
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยก็การก่อสร้างรูปแบบก็จะเปลี่ยนไปตาม
ยายจะดูโครงสร้างดูอะไรนี่ยังเป็นแบบไม้เดิมๆเลยใช่ไหมฮะ อันนี้คือไม้ เสาที่ตั้งแต่สมัยอากงเลยไหมเนี่ยหรือว่าซ่อมแล้ว
ใช่ยังไม่ได้เคยซ่อม
ไม่เคยซ่อมเลยเหรอ
ซ่อมแต่หลังคา
โอ้
ซ่อมแต่หลังคา
ครับ หันคาแปลว่าอะไรเนี่ย
อันเอกเองเขาบอกว่า ใครละร5
ครับ
มาแล่นและเอาเรือมาไปถึงพระโบสถ์
ครับ
กลับไม่ได้หันไปทางไหนก็ไม่ได้หันไปทางไหนก็ไม่ได้เขาเลยบอกเขาตั้งชื่อไปหันคา
อ๋อหันคา
ดูเผินนะคะที่ตลาดนี้ก็เหมือนกับตลาดทั่วๆไปแต่น้องๆนั้นได้ความรู้กลับไปเพียบแถมตื่นเต้นกับความว่าห้องแถวบางคนสารภาพว่าไม่รู้จักและไม่เคยได้ยินคำนี้ค่ะแหมถ้าเป็นรุ่นเรานะคะพี่เต้ห้องแถวนี่ชิวๆ
ตลาดก็ทำให้รู้ว่าทุกคนก็อยู่กันแบบ อยู่กันเหมือนพี่น้องถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยรู้จักกันไม่อยู่บ้านเดียวกันก็คือทุกคนอยู่ด้วยกันได้ค่ะ
พักผ่อนเรียนรู้ชุมชนคราวนี้ต้องพายเรือกันต่อแล้ว
ไหวไหมเนี่ยเกเตอร์
หนักมากเลยอะ
อะไรนะ
พายเหรอ
เนี่ย
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา ใจรวมใจรวมเรียนรู้ด้วยกันวันของคนรุ่นใหม่รวมแรงเป็นคุ้มพลังความดี ฝึกตัวเองไว้เมื่อยามมีภัยจะได้ช่วยเหลือแผ่นดินนี้คิดดีทำดีไว้ด้วยใจเบิกบาน บุกตะลุยไป
ได้รับ brief จากทีมงานว่าอีกไม่ถึง 1 กิโลเมตร จะถึงจุดหมายปลายทาง แต่คุณผู้ชมดูดีๆนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น
อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซ อาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ
คืออย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับ ทันทีที่พี่อุ๋ยของเราเรือคว่ำอันวัดก็รีบกระโดดลงไปช่วยเลย เพราะรู้ว่าพี่อุ๋ยเนี่ยว่ายน้ำไม่ค่อยจะเป็น แต่ที่น้องไม่ทราบก็คือว่าพี่อุ๋ยเนี่ยไม่ได้อยู่ในภาวะตกใจหรือมีอาการแพนิคเลย เพราะปกติแล้วเนี่ยพี่อุ๋ยชอบเล่นกีฬาทางน้ำรวมถึงสวมชูชีพอยู่ เพราะฉะนั้นค่อนข้างชิลแต่เด็กๆกลัวว่าพี่อุ๋ยจะไม่ชิลก็เลยโดดลงไปเลย
อาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป
ช่วยครั้งแรกตอนขึ้นได้แล้วผมกำลังจะดีใจแล้วครับสักพักนึงพี่อุ๋ยนะความอีกรอบปุ้มผมต้องแบบโอ้อีกแล้ว
เช่นเดียวกับเกรเตอร์ที่รีบลงไปโดยลืมจับเรือตัวเอง ขณะที่พยายามว่ายไปหาพี่อุ๋ย เรือของเกรเตอร์ก็ลอยไปกับน้ำจนต้องว่ายกลับไปจับเรือ แต่ปัญหาของพี่อุ๋ยก็คือการขึ้นเรือ อันวาจึงไม่สามารถดึงพี่อุ๋ยได้คนเดียว ปั้นก็เลยพยายามมาช่วยอีกทางเหมือนจะได้นะครับ แต่พี่อุ๋ยก็ดันหล่นไปอีกเป็นรอบที่2
ตอนนั้นฮะก็จะมีผมกับพี่อันวัดช่วยพี่อุ๋ยดึงขึ้นเรือครับ ตอนแรกพี่อุ๋ยก็อ้อมไปอ้อมมา ไม่รู้ว่าอ้อมไปทำไมครับ
แล้วพักพี่เต้มาช่วยแล้วพี่เต้ช่วยพี่เต้คว่ำเองอะ
ส่วนโชกุนก็ไม่รอช้าครับ พยายามหาทางช่วยเช่นเดียวกับคนอื่นที่ช่วยกันจับเรือไว้เป็นกลุ่ม ไม่ให้กระแสน้ำพัด จังหวะนั้นแม่พระเอกตัวจริงก็มาครับ เขาเองจะใครเล่า มันเป็น 5 นาทีที่ยาวนานมากครับคุณผู้ชมครับ แต่ในที่สุดก็สามารถช่วยให้พี่อุ๋ยขึ้นมาได้ งานนี้ไม่ใช้ stand-in ไม่มีสลิงไม่มี stunt ถือว่าน้องๆ ผ่านการทดสอบการช่วยเหลือตามที่ครูน้าเหลง นักกีฬาเรือพายทีมชาติได้สอนน้องๆไว้ในวันแรกนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงครับ ได้เอาความรู้ประสบการณ์มาใช้ในชีวิตจริงด้วย
วันแรกเหมือนเราแบบเราไม่เคยรู้จักกันความช่วยเหลือก็จะน้อยนิดนึง พอมาวันที่สองก็คือทุกคนเริ่มรู้จักกันมากขึ้นได้เล่นกันมากขึ้นค่ะ มันก็เลยมีการช่วยเหลือกันมากขึ้น
รู้สึกดีใจช่วยคนอื่นได้ ช่วยแบบในสถานการณ์จริงครับ
อ่ะนริศรา มีอะไรจะพูดไหม
อุ๋ยซึ้งน้ำใจของน้องๆจริงๆ น่ารักที่สุดเลย
ไป ไปหาตัวเองให้เจอ
หมดพลังในการดึงอุ๋ยขึ้นเรือ ก็เลยให้น้องๆนั้นได้พักอาบน้ำอาบท่า และพาไปพบบุคคลสำคัญแห่งจังหวัดสุพรรณบุรีกันดีกว่าพี่เต้ อ่ะ แน่นึกว่าตัวเองเป็นมิสแกรนด์ แต่จะเป็นใครนั้นพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับ The Camp ค่ายหรรษาในแคมป์เรือพายเรียนสายน้ำท่าจีนค่ะ
พี่นึกชอบในอารมณ์เอ่ยแต่พี่ลงคำปลอบและน้องก็ตอบวาจาคำปลอบคำปลอบน้องก็ตอบวาจาพี่นึกชอบในอาพี่นึกชอบในอา ในอารมณ์เอ่ยเอ้า ให้ เชียบ เชียบ
ลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซ อาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป มือกุมมือจับมือไว้ด้วยกันถ้าเธอนั้นล้มลงไปยังมีมือฉันช่วยดึงเธออยู่ หนึ่งไปเป็นสอง10ไปเป็นร้อยนี่คือสหายค่ายเรียนรู้พวกเราคือกองทัพหัวใจไฟดี บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป